การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น การปรับคณะรัฐมนตรีจะมีอะไรไหมคุณอุตตมะพูดเลยนะคะ เป็นเรื่องของอนาคต เป็นอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่จะปรับเปลี่ยนได้และเกิดขึ้นเสมอ
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณเอก
โค้ดคำพูดอย่างนี้คุณอุตตมะระบุพร้อมยอมรับหากมีการปรับเปลี่ยนในครม.เป็นอำนาจนายกแปลว่าอะไร
โอ้โห
ฟันธงเลยคุณปรับครม.ฮะ
อะไรคะ โอ้โห
ปรับครม.ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะวิเคราะห์เรื่องตลาดหุ้นหลังจากนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
หนึ่งคุณต้องไปดูรายชื่อคนที่มาคุมทีมเศรษฐกิจท่านใหม่
ค่ะ ดิฉันขอถามหน่อยเพราะว่าทั้ง4ท่านเนี่ยมีคนบอกว่ามันจะพ่วงไปด้วยดร.สมคิดด้วย
เรื่องอาจารย์สมคิดไม่รู้เพราะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์สมคิดเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ใช่อะค่ะ
นะครับแต่ว่าทั้ง4ท่านเนี่ยคุมทั้งพลังงานคุมทั้งกระทรวงการคลัง
การกระทรวงคลัง
คุณอย่าลืมนะตอนนี้นโยบายเรื่องของการเงินสำคัญมากเพราะตอนนี้
ค่ะ
SME ยังไม่ถึงกลุ่ม
อืม
นะครับและอัดเงินไปก็ไม่ถึงนะครับแบงก์กำลังลูกหมูลูกจ่าคือถ้าคุณดูราคาแบงก์ช่วงนี้เนี่ยจะบวกก็ได้จะลบก็ได้
ค่ะ รูดหมู ค่ะ
ผมอยากให้จับตาดูสมมุติมีการปรับครม.จริงถ้าเราตีความตามคำพูดของอาจารย์อุตตมะนะ
ค่ะ
น่าจะปรับเร็วๆนี้และฟันธงได้เลยว่ากลุ่มการเงินจะขานรับแรงมากทั้งบวกและลบเลย
ยังไม่ทันได้ดูรายชื่อเลยว่าใครจะมานั่งเหรอคุณเอก
คืออย่างนี้ถ้าเกิดคนมาดูรายชื่อดีนะหรือทีมดีนโยบายดี
ค่ะ
ก็ขานรับบวกเลยแต่ถ้ารายชื่อไม่ดีจะลบเลยเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นหุ้นหลังจากปรับครม.ยังไม่มีการปรับนะแต่เราโค้ดคำพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฟันธงว่ามีโอกาสปรับสูงมาก
ค่ะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นที่ใหญ่ถ้ามองเร็วกว่านั้นนะน่าจะตั้งแต่สัปดาห์หน้า
โอ้โห
สัปดาห์หน้า
ดิฉันเข้าใจว่าหลังจากนี้รายชื่อว่าที่ตัวเต็งนะคะที่จะขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะขึ้นมาโดยตลอด
ครับ ครับ ใช่แต่หุ้นเนี่ยเขาไม่รอวันประกาศไง
อันเนี้ยใช่เขาจะต้องวันนี้แล้วล่ะ
เขาไม่รอวันประกาศว่าใครเข้ามาพอมีรายชื่อขึ้นมาเขาเล่นก่อนแล้วเพราะฉะนั้นไม่เกินสัปดาห์หน้าหุ้นจะเล่นก่อน
รู้ผลแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะคะคนอาจจะมองว่าเอ๊ะตลาดหุ้นไม่ได้ react มากในวันนี้นั่นหมายความทุกคน
ใช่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 
รอรายชื่อคนใหม่ที่จะเข้ามา
อันนี้หนึ่งรออันที่สองต้องยอมรับว่ามัน smooth เพราะว่าทั้ง4ท่านเนี่ยก็ไม่ได้ลาออก
ค่ะ ใช่
นะครับยังทำงานต่อนะครับมัน smooth มันไม่เหมือนว่า
มี
ลาออกแล้วหักดิบกันเลยเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่มีอะไรแต่รายชื่อขึ้นมานโยบายใหม่ขึ้นมางานนี้มีได้เสียโฟกัสอย่างเดียวนะคุณดูกลุ่มแบงก์คุณจะได้คำตอบว่าตลาดหุ้นจะไปทางไหน
ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะเป็นจุดสำคัญนะคะที่จะเปลี่ยนนะคะเรื่องของการลงทุนด้วยเพราะว่ามันจะเรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนฐานของตลาดหุ้นด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนมีความหวังขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งกับทีมเศรษฐกิจ
ครับ ใช่ ใช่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 เพราะตลาดหุ้นอยู่ด้วย
ความหวัง
ความคาดหวัง expected เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปถามเลยว่าเปลี่ยนและดีไม่ดีขอให้มีความหวังหุ้นก็พร้อมที่จะขึ้น
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะนี่นะคะฝากไว้นะคะแล้วก็ติดตามในช่วงของ Newsroom เบรก3แบบนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยให้ฟังแล้วก็จะมารวบยอดการลงทุนด้านของหุ้นการลงทุนแบบนี้ตลอดทั้งวันนะคะ
ครับ